โอ้โห ชามาเดินเที่ยวนะ เที่ยวสวนแถวบ้านนะ ช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้เลย เดินกันอยู่สามคนพ่อแม่ลูก ไม่มีใครเลยไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วอย่างนี้ <laughs> โอ้ย นี่มันตู้อะไรเนี่ย มันตู้อะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย มันเป็นตู้อะไรแน่ๆเลย อุ้ยแต่มันมีตัวอะไรเฝ้าอยู่ด้วยนะณชา มาดูสิณชาตามพ่อมาดูสิครับตัวอะไรคะเนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไรมันมันเฝ้าอยู่อ่ะ เดี๋ยวพ่อดูใกล้ๆดิ พี่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ใช่รถ
ไหนไหนไหนพี่อะไรนะ พี่อะไรนะ
ไม่ใช่ใช่รถ
ไทรเซราทอปส์เหรอชาจับได้ไหม จับมาสิเฮ้ย โอ้จับได้แล้ว เอากลับบ้านเราไปเลี้ยงที่บ้านไหม เอาไปเลี้ยงที่บ้านไหมคะ เออเลี้ยงที่บ้าน
ได้ ได้
เอ๊ะ แต่พ่อว่า
โอ้ยนะชาถอยมาก่อนนะชาถอยมาก่อน
พ่อว่ามัน ตู้ทำไมมันเป็นขยับขยับอ่ะ มันต้องมีอะไรอยู่ในนี้แน่ๆเลย โอ้ย นั่นไงพ่อเจอแล้วพี่ไทรเซราทอปส์อยู่ในตู้เลย
ใช่หรือเปล่านะชา
นี่ไง พ่อบอกแล้วไปหยิบมา เฮ้ยแต่มันไม่ออกมาทำร้ายเรานะ สนุกดีนะอย่างนี้นะ เออมันไม่ออกมาทำร้ายเราสบายใจแล้วอย่างนี้
มาได้ไทรเซราทอปส์แล้ว
ไปไปต่อไปต่อไปตู้ต่อไปตู้ต่อไป อ๋อนี่มีตู้อะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว แต่ตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์ตัวอะไรอ่ะ ตู้นี้มันมี พี่แองโกโนซอรัสเฝ้าอยู่ด้วย โอ้โหเนี่ยแองโกโนซอรัสเฝ้าอยู่ด้วย แสดงว่าตู้นี้จะต้องมีแองโกโนซอรัสแน่เลยนะชา ใช่หรือเปล่า อุ้ย
ชี้
นั่นไงพ่อว่าแล้ว โอ้โหวิ่งใหญ่ตั้งเลย โอ้โห นี่ไงพ่อว่าแล้ว มีแองโกโนซอรัสอยู่ในตู้จริงๆด้วย แต่มันไม่ออกมาทำร้ายเรานะดูสิ เห็นไหม มันรักเราใช่ไหม นะชา มันไม่ออกมาทำร้ายเราใช่ไหม อันนี้พี่อะไรคะในมือนี่พี่อะไร
แองกำลัง
แองอ่าพ่อไหนหันมาคุยกับพ่อสิครับ พี่อะไรนะ
ส่ง
แองโกโนโซลัส
เอาให้พ่อดูใกล้ๆสิลูกเอาให้พ่อดูใกล้ๆสิ
อืม แองโกโนโซลัสชอบนะชาชอบตัวนี้ไหม
ชอบไหมคะ
อืมไปไปไปตู้ต่อไปดีกว่า
ชอบอ่ะเอากลับบ้านนะมามาให้แม่เก็บให้
โอ้ยอันนี้ตู้ใหญ่เลยอะ ต้องเป็นตัวอะไรแน่นอนเพราะว่า ฮะ
เอ๊ะตัวอะไร
อืม
ตัวอะไรนะคะ
โอ
โอ้พ่อเข้าไปดูใกล้ๆสิ
้ โอ้ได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 ้ ตัวอะไรเนี่ย
ดูไกลๆนะ
อ๋อ นี่ไง อันนี้ตัวอะไรอ่ะ นี่มันบาคิโอโซลัสนี่เอง
เอาแล้วทำดูสิ
ชามาหยิบไปแล้วเอากลับบ้าน
ไม่เปียกไม่เปียก
อะไรนะคะ อะไรนะ
เดี๋ยวมันเปียก
โอ้โหป่ะป่ะ หยิบพี่แองโกโนโซลัสไอ้พี่อะไรนะบาคิโอโซลัสเร็วมากลับบ้าน เอาเร็ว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 โอ้โหวิ่งตะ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  อ่า เอาละมาแล้วโอ้นี่ไงแองโกโดซอรัสคอยาวมากเลยพ่อต่อยก่อนดีกว่าพ่อต่อยก่อนตัวมันคอมันยาว ยาวไปนู่นเลยยาวไปโอ้โหคอมันยาวมากนะตัวนี้นะ โอ้แต่มันก็ไม่ทำอะไรนะมันรักณชาใช่ไหม ไปไปไปตู้ต่อไปตู้ต่อไปอุ้ยณชา อันนี้ตัวอะไรอ่ะ มันเฝ้าตู้นี้อยู่นะตัวอะไรคะ ตัวอะไร ทีเล็กใช่ไหม อืมณชาเอากล้าหยิบมันมาแล้วหยิบมันมาแล้ว เร็วไปก่อนแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้ วิ่งก่อนเร็ววิ่งก่อน
ถอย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 
โอ้
ถอย
เฮ้ยนี่มันทีเล็กนี่ ทีเล็กณชาทีเล็ก
ทีเล็กมันเป็นยังไง
ไหนณชาทีเล็กตัวใหญ่ไหมดูสิ ทีเล็กตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยใช่ไหมโอ้โห ทีเล็กตัวใหญ่นะโอ้โหนี่ไงนี่ไง โอ้โหพอเห็นทีเล็กแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วณชาหยิบตุ๊กตาปุ๊บมันออกมาเลยนะ โอ้โหตัวใหญ่ โอ้ยณชา ตัวนี้ทำไมมันมันดูดุอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ทำไมมันดูดุอ่ะเราไปก่อนดีกว่าไม่อุ้ยมันทำลายตู้มาแล้วณชา
เฮ้ยวิ่งมาเร็ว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 มันจะไล่ทันแล้วเร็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 วพ่อกับลูกวิ่งเร็วเร็ว เร็ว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  ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
เราไปก่อนดีกว่านะลูกนะตรงนี้อยู่ไม่ได้นะตรงนี้มันน่ากลัวนะ
น่ากลัวไหมคะ
ทีเล็กมันน่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัวไหม
ก่อนพ่อไปละบ๊ายบายทีเล็กบ๊ายบาย